พระเจ้าตรัสหลักในการเสพสื่อเอาไว้นะซึ่งเป็นหลักที่ดีมากบรรทัดเดียวแค่นั้นเอง ท่านบอกว่า อย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่านะ
ในพระไตรปิฎกมีกล่าวว่า อย่ายึดถือว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริง สิ่งอื่นเปล่า แต่ความหมายไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเสพสื่อ แต่หมายถึงการไม่ให้ยึดว่าความเห็นของตนเท่านั้นถูกต้อง ความเห็นอื่นผิดหมด ไม่ให้ยึดมั่นในทิฏฐิ เพื่อให้จิตเปิดกว้างต่อการเข้าถึงอริยสัจ เป็นคำสอนเรื่อง อหังการ มมังการ อภินิเวศ เป็นการพูดสอนให้ไม่ยึดถือว่า เรา ของเรา นี่แหละใช่สุดเลิศที่สุด พระคึกฤทธิ์กลับนำประโยคนี้มาอธิบายว่า เวลาเราดูสื่อ ถ้าเรายึดว่าสื่ออันนี้จริงที่สุด สื่ออื่นๆไม่จริง เราจะตกเป็นเหยื่อของสื่อ แล้วสรุปว่า พระพุทธเจ้าสอนเรื่องการเสพสื่อ ถ้าจะว่าอย่ายึดว่าสื่อใดสื่อหนึ่งจริงที่สุด ทำไมจึงให้ลูกศิษย์ยึดพุทธวจนะฉบับคึกฤทธิ์เป็นจริงที่สุด แล้วตัดคำสอนอื่นทิ้ง นี่คือการผูกขาดทางความคิด ภายใต้หน้ากากธรรมะ เป็นการย้อนแย้งในคำสอนของตนเอง